สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวกล่องเครื่องปรุงนะคะ สีที่เราเลือกมาก็จะเป็นสีเขียวเนาะอุปกรณ์เขาก็จะมีค่ะ นี่นะคะ จะเป็นตัวครอบนะคะแล้วก็จะมีข้างในอะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการประกอบเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะใส่ในส่วนของ ตัวด้านล่างเขานะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะแล้วก็อันนี้นะคะ ข้างล่างสามารถถอดออกได้นะคะแล้วก็ใส่ได้เขาจะมีตัวล็อกของเขาค่ะ ใส่ได้เลย ส่วนนี้นะคะจะเป็นตัวห้อยค่ะเขาจะมีล็อกของเขาให้ใส่เลยนะคะ ในส่วนของตัวครอบฝาครอบนะคะ ใส่อย่างนี้ได้เลย กิ่งกูใส่ไม่ได้อุปกรณ์ล็อกเขานะคะ ก็จะอยู่ในนี้เลย นี่ค่ะ จะเป็นสีทองนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ที่ใส่ก็คือสามารถใส่ตรงนี้ได้เลย ก็คือเหมือนบีบข้างในตรงนี้นะคะเขาเข้าไปเพื่อที่จะยัดเข้าไปในรูนะคะ